สวัสดีครับ FC มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดด้ามประกบหรือว่ามีดฟูลแทงนะครับ เป็นมีดเดินป่าใช้งานหนักนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆ ราคา 850 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคา 850 บาท ไม่มีซองใส่มีดนะครับ ขายเฉพาะตัวมีด เพราะว่าซองใส่มีดราคามันแพงนะครับ ถ้าบวกซองเข้าไปเนี่ย มันก็จะเกินกำลังที่เราจะซื้อได้นะครับ เอาเป็นว่าแบ่งเฉพาะตัวมีด 850 บาทนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับไปหาซองนะครับใส่เอาเองนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปหาซองที่ถูกกว่าได้ก็ดีเลยจะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าซองขายเด็กที่ผมเนี่ยมันราคา 1,000 บาท มันแพงกว่าตัวมีดนะครับ เพราะฉะนั้นตัดปัญหาผมจะขายแต่มีดอย่างเดียวครับ มาดูครับ 850 บาท ราคาเท่ากันทุกเล่ม ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ด้ามจับที่เพื่อนๆเห็น วัสดุเป็นด้ามไม้พยูงนะครับ เล่มที่1นะครับ สไตล์มีดเดินป่าออกทรงโบวี่นะครับ ใบมีดยาว 10.5 นิ้ว กว้าง 2.15 นิ้ว สันหนา 6 มิลครับ สวยงามมากมาสไตล์ขัดขาว ด้ามไม้พยูงนะครับ สีออกเข้มแดงเข้มฉ่ำๆเลยนะครับ เข้มฉ่ำๆออกโทนดำนี่สวยงามมากครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับ ถูกกว่าค่ายอื่นแน่นอนครับ เล่มที่2ครับเป็นสไตล์มีดแคมป์ครับ ใบมีดยาว 10.4 นิ้ว ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับ สันหนา 5 มิลครับ มาสไตล์ขัดขาว ด้ามจับสีเหมือนกันครับ แดงฉ่ำเข้มๆออกโทนมืดๆไปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยสวยงามมาก เล่มที่3ก็เป็นทรงโบบี้สไตล์ขัดขาวนี่สวยมากครับ ใบมีดยาว 9.9 นิ้ว ใบมีดกว้าง 2.2 นิ้วครับ สันหนา 6 มิลครับ ดูครับสวยจริงๆครับไม่มีตำหนิเลยครับ ด้ามจับไม้พยูงครับ สีแดงครับ นี่สีแดงสด เล่มที่4ครับสไตล์มีดแคมป์ ใบมีดยาว 10 นิ้วเต็ม กว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิลครับ มาในแบบผิวไฟครับ ตรงสีดำตรงนี้ ดำกับขาวตัดขาวเขาเรียกว่าผิวไฟนะครับ ผิวไฟคือผิวของเหล็กผิวของค้อน ผิวของไฟนะครับ ด้ามจับไม้พยูงครับ สีแดงฉ่ำๆออกเข้มๆมืดๆนะครับ ต่อไปครับเล่มที่ 5 ครับทรงโบวี่ครับใบมีดยาว 9.2 นิ้ว เอ้ยยาวแป๊บหนึ่ง ยาว 9.2 นิ้ว กว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 6.5 มิลครับ เกือบ 7เป็นงานผิวไฟ ด้ามจับสีแดงฉ่ำๆ ต่อไปเล่มที่ 6 ครับเป็นทรงมีดแคมป์ ใบมีดยาว 9.9 นิ้ว กว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 6 มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ ด้ามจับ สีออกเข้มๆออกโทนดำๆนะครับมีลายนะครับ สวยนะครับสไตล์มีดแคมป์ ชุดนี้มีอยู่ 6 เล่มนะครับ ราคาเท่ากันทุกเล่ม850 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีซองใส่มีดนะครับเพื่อนๆสนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ